สวัสดีครับ กระบวนการผลิตน้ำประปา คือขั้นตอนที่ทำให้น้ำดิบกลายเป็นน้ำประปาที่ใสสะอาด ซึ่งในแต่ละขั้นตอนจะต้องมีการดูแลเอาใจใส่ ตรวจสอบเพื่อให้มั่นใจว่าน้ำประปามีคุณภาพและมีความปลอดภัยก่อนส่งถึงมือผู้ใช้น้ำ และสำหรับวันนี้เราจะมาพูดถึงกระบวนการที่สำคัญนั่นก็คือกระบวนการล้างกรอง ซึ่งพนักงานผู้ผลิตน้ำจะต้องปฏิบัติตามวิธีที่ถูกต้องและความถี่ที่เหมาะสม
ขั้นตอนที่ หนึ่ง ปิดประตูน้ำเข้ากรอง และปิดประตูน้ำลงถังน้ำใส ปิดประตูน้ำเข้าหม้อกรอง หรือหยุดเครื่องสูบน้ำแรงดันต่ำ แล้วแต่ระบบของสถานีผลิตนั้นๆ และปิดประตูน้ำลงถังน้ำใส ขั้นตอนที่ สอง เปิดประตูน้ำระบายทิ้ง เปิดประตูน้ำระบายทิ้งเพื่อลดระดับน้ำในถังกรอง ขั้นตอนที่ สาม เปิดประตูน้ำกรองทิ้ง เปิดประตูน้ำกรองทิ้ง เพื่อลดระดับน้ำให้มีความสูงอยู่เหนือหน้าทรายประมาณ สิบถึงสิบห้า เซนติเมตร เพื่อตรวจสอบสภาพของทรายกรอง และช่วยเพิ่มประสิทธิภาพของการฉีดล้างหน้าทราย เมื่อระดับน้ำอยู่เหนือหน้าทรายประมาณ สิบถึงสิบห้า เซนติเมตรแล้ว ปิดประตูน้ำกรองทิ้ง ขั้นตอนที่ สี่ ทำความสะอาดหน้าทราย ทำการฉีดล้างหน้าทรายเป็นเวลา หนึ่ง นาที เพื่อทำความสะอาดตะกอนที่สะสมให้แตกตัว ขั้นตอนที่ ห้า เปิดประตูน้ำล้างย้อน เปิดประตูน้ำล้างย้อน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนรอบทั้งหมด ร่วมกับการฉีดหน้าทรายเป็นเวลา สอง นาที เพื่อให้น้ำล้างย้อนช่วยยกระดับทรายให้เกิดการขยายตัว ส่งผลให้กระบวนการฉีดล้างหน้าทรายสามารถทำความสะอาดชั้นทรายในระดับที่ลึกลงไปได้ หลังจากนั้นเปิดประตูน้ำล้างย้อนให้ครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนรอบทั้งหมด และปิดประตูน้ำฉีดหน้าทราย ทำการล้างย้อนต่อไป แปดถึงสิบ นาที หรือจนกว่าน้ำหลังกรองจะเริ่มใส หรือมีความขุ่นน้อยกว่า สิบ เอ็น ที ยู ขั้นตอนที่ หก ปิดประตูน้ำล้างย้อน ทำการปิดประตูน้ำล้างย้อน โดยการหมุนประตูน้ำช้าๆ เพื่อให้ทรายกรองจัดเรียงตัว ซึ่งจะใช้ระยะเวลาในการปิดประตูน้ำประมาณ หนึ่งถึงสอง นาที ขั้นตอนที่ เจ็ด ปิดประตูน้ำระบายทิ้ง และปล่อยน้ำเข้าถังกรอง ปิดประตูน้ำระบายทิ้ง จากนั้นเปิดเครื่องสูบน้ำดิบ เพื่อปล่อยน้ำเข้าหม้อกรอง ขั้นตอนที่ แปด เปิดประตูน้ำกรองทิ้ง เมื่อปล่อยน้ำเข้ากรอง ได้ความสูงจากหน้าทรายประมาณ หนึ่ง เมตร เปิดประตูน้ำกรองทิ้ง เพื่อเป็นการบ่มหน้าทราย หรือ repaining คอยสังเกตระดับน้ำที่บ่มหน้าทราย อย่าให้สูงหรือต่ำจนเกินไป ขั้นตอนที่ เก้า วัดคุณภาพน้ำหลังกรอง เจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานทำการเก็บตัวอย่างน้ำกรองทิ้ง เพื่อนำมาตรวจวัดค่าความขุ่น โดยค่าความขุ่นที่ได้จะต้องไม่เกิน สี่ เอ็น ที ยู จึงจะถือว่าผ่านเกณฑ์ และทรายกรองพร้อมแล้วสำหรับการใช้งาน ขั้นตอนสุดท้าย ขั้นตอนที่ สิบ ปิดประตูน้ำกรองทิ้ง และเปิดประตูน้ำลงถังน้ำใส เป็นอันเสร็จสิ้นกระบวนการล้างกรองตามมาตรฐานของการประปาส่วนภูมิภาค สำหรับกระบวนการล้างกรองของสถานีผลิตน้ำขนาดเล็ก ที่ไม่ได้ติดตั้งระบบฉีดหน้าทราย สามารถประยุกต์กระบวนการของการประปาส่วนภูมิภาคไปปฏิบัติได้ดังต่อไปนี้ครับ ขั้นตอนที่ หนึ่ง ปิดประตูน้ำเข้ากรอง และปิดประตูน้ำลงถังน้ำใส กระบวนการหยุดน้ำเข้ากรองขึ้นอยู่กับรูปแบบของสถานีผลิตน้ำแต่ละแห่ง ในบางสถานีผลิตจะใช้วิธีปิดประตูน้ำเข้าหม้อกรอง แต่ในสถานีผลิตน้ำที่เรานำมาเป็นตัวอย่าง จะใช้วิธีหยุดเครื่องสูบน้ำแรงต่ำ และเมื่อหยุดระบบสูบน้ำดิบแล้ว ปิดประตูน้ำลงถังน้ำใส เพื่อเริ่มกระบวนการล้างทรายกรอง ขั้นตอนที่ สอง เปิดประตูน้ำระบายทิ้ง เปิดประตูน้ำระบายทิ้ง เพื่อระบายน้ำออกจากถังกรอง เมื่อระบายน้ำออกจากถังกรองหมดแล้ว ปิดประตูน้ำระบายทิ้ง ขั้นตอนที่ สาม ลดระดับน้ำในถังกรอง เปิดประตูน้ำกรองทิ้งเพื่อลดระดับน้ำในถังกรอง ให้ระดับน้ำคงอยู่ที่หน้าทรายสูงประมาณ สิบถึงสิบห้า เซนติเมตร เมื่อได้ระดับความสูงน้ำตามที่ต้องการแล้ว ปิดประตูน้ำกรองทิ้ง ขั้นตอนที่สี่ คราดหน้าทราย หลังจากลดระดับน้ำในหม้อกรองจนมีความสูงเหมาะสมแล้ว ทำความสะอาดด้วยการคราดไปมาบนหน้าทรายกรอง ขั้นตอนที่ห้า ทำการล้างย้อน หลังจากคราดหน้าทรายครั้งที่หนึ่งเสร็จแล้ว เปิดประตูน้ำล้างย้อนประมาณ ยี่สิบห้าถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และเปิดประตูน้ำระบายทิ้ง จากนั้นลงไปคราดทรายกรองอีกครั้ง ในขณะที่ชั้นทรายกำลังขยายตัวอยู่ เมื่อคราดหน้าทรายจนทั่วแล้ว เปิดประตูน้ำล้างย้อนให้สุด และทำการล้างย้อนต่อไปเรื่อยๆ จนกว่าน้ำที่ไหลย้อนขึ้นมาจะเริ่มใส ซึ่งในกระบวนการนี้จะสะดวกมากขึ้น หากมีผู้ปฏิบัติงานอีกคนหนึ่งทำการเปิดน้ำล้างย้อนให้ ขั้นตอนที่หก ปิดประตูน้ำล้างย้อน ทำการปิดประตูน้ำล้างย้อน โดยการหมุนประตูน้ำช้าๆ เพื่อให้ทรายกรองจัดเรียงตัว ซึ่งจะใช้ระยะเวลาประมาณ หนึ่งถึงสอง นาที ขั้นตอนที่เจ็ด การบ่มหน้าทราย ปิดประตูน้ำระบายทิ้ง และเปิดเครื่องสูบน้ำดิบ รอจนกว่าน้ำที่สูบเข้ามาใหม่ จะสูงจากผิวหน้าทรายกรองประมาณ หนึ่ง เมตร เป็นการบ่มหน้าทรายหรือ ripening เพื่อสร้างกลไกการกรองใหม่อีกครั้ง จากนั้นเปิดประตูน้ำกรองทิ้ง เพื่อเป็นการระบายสิ่งสกปรกที่อาจจะหลงเหลืออยู่ในชั้นทราย และเพื่อตรวจสอบว่ากลไกการกรองเริ่มทำงานได้ดีแล้ว ขั้นตอนที่แปด วัดคุณภาพน้ำหลังกรอง ให้ผู้ปฏิบัติงานลงไปตรวจสอบคุณภาพน้ำกรองทิ้งด้วยเครื่องวัดค่าความขุ่น ซึ่งจะต้องมีค่าไม่เกิน สี่ เอ็น ที ยู ทั้งนี้หากสถานีผลิตของท่านไม่มีเครื่องมือสามารถสังเกตได้ด้วยตาเปล่า โดยน้ำจะต้องใสไม่มีสีและไม่มีความขุ่นหลังจากที่ค่าความขุ่นผ่านเกณฑ์แล้ว ปิดประตูน้ำกรองทิ้ง และเปิดประตูน้ำลงถังน้ำใส เป็นอันเสร็จสิ้นกระบวนการล้างกรอง